ชื่อเล่นชื่อเจดครับ ชื่อจริงชื่อเจษฎาพงษ์ดวงงามครับ จบมาจากโรงเรียนสามัคคีวิทยาคมครับ สอบติดคณะทันตแพทย์มหาวิทยาลัยรังสิตครับ รู้สึกดีใจครับที่จะได้ไปเรียนมอรังสิต ตอนที่ผมได้เรียนความถนัดนะครับ ผมก็ได้แกะสลักขี้ผึ้งครับ แกะสลักชอล์กเป็นรูปกรวยครับ ที่นี่จะมีฟันเป็นโมเดลฟันให้ดูเลยครับ สามารถจะใช้เขาเรียกว่าสามเกลอในการที่จะเช็คดูได้ครับ ผมได้ดัดลวดด้วยครับ เป็นรูป อาร์ เอส ยู ได้เขียน S S A เรียงความด้วยครับ ฝากว่าอยากให้มาเรียนที่นี่ครับ จะได้มีความมั่นใจแล้วก็พร้อมที่จะไปสอบครับ ได้จริงติดจริงต้อง Mst Med